นายชัยเดชเรารอดครับชื่อเล่นชื่อตาครับ
ค่ะนายติชยาเรืองฉายชื่อเล่นชื่อหนูส้มอายุ31ปีค่ะ
คู่นี้คุณไปเจอกันได้ไงคะ
ตอนนั้นเขาเป็นทหารนะคะแล้วเราไปเจอกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งอะค่ะตัวส้มอะค่ะยืนซื้อของอยู่
ค่ะ
เขา จะกลับบ้านนะคะที่กำแพงเพชรเขาถามทางอะค่ะว่าถ้ารถตู้อะค่ะอยู่ตรงไหน
เขามาถามทางเรา
ใช่ค่ะ
วันนั้นคือที่ไปถามทางเนี่ยอยากรู้ทางจริงๆหรือไปจีบเขา
แล้วเราทำยังไงฮะ
ก็ อยากลองจีบเขาครับก็เลยแกล้งไปถามทางแล้วก็ขอเฟซเขา
เราก็คงไม่ให้หรอกมั้งก็แค่ถามทาง
เราไม่งงเหรอ
ก็ด้วยความแพ้เครื่องแบบอะค่ะก็ต้องให้อะค่ะ
โอ้ชอบ อ๋อชอบคนในเครื่องแบบ
สงสัยคุณตะเป็นผู้ชายแท้ไหม
ผู้ชายแท้ครับผม
เฮ้ย
วันตอนที่เขาไปจีบเขารู้ไหมว่าเขาเป็นยังไง
รู้ครับผมก็ คือเราเป็นคนแบบ เปิดใจครับผมก็ไม่ได้คบกันที่ทางเพศครับ คบกันที่ทางใจมากกว่าครับ
อ๋อ
แล้วคุณเป็นช่างแต่งหน้าจริงไหม
ก็ พอมาอยู่กับเขาผมก็ประกอบอาชีพช่วยเขาก็หมายถึงว่าเวลาเงี้ยมันบีบในการทำงานของเรา ของเขาด้วยแล้วก็ต้องแบ่งเวลาภาระของเขาแบบ มันแต่งหน้าไม่ทันเงี้ยเราต้องเปลี่ยนเวลาของเราไปแต่งหน้าเจ้าบ่าว ผมเป็นคนเซ็ตของทุกอย่างครับ
ที่บ้านว่ายังไงบ้างเพราะเราเป็นผู้ชายมาโดยตลอดอะ
ที่บ้าน ก็บอกเราว่าแล้วแต่เราครับ เราเลือกคนที่ใช่
ค่ะ
แล้วคนที่ใช่ก็อยู่กับเราเองครับ
อืม
วางแผนอนาคตกันยังไงคู่นี้
ส้มอะค่ะเป็นคนที่เปิดโอกาสให้กับเขาโดยตลอดเพราะว่าเรารู้ว่าเรามี สิ่งหนึ่งสิ่งที่เราให้เขาไม่ได้ก็คือลูกนะคะแต่เขามีลูกแล้วนะคะเคย
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
มีครอบครัวมาแล้วแล้วก็มีลูกแล้วหนึ่งคน ค่ะเราก็จะบอกกับเขาทุกครั้งว่าถ้าคุณอยากมีครอบครัวใหม่หรือคุณอยากมีลูก คุณบอกกับฉันเงินที่คุณทำมาเราสองคนทำมาทั้งหมดจะแบ่งกันคนละครึ่งแล้วให้คุณไปสร้างชีวิตใหม่ฉันก็จะไปสร้างชีวิตใหม่แต่ถ้าคุณโกหกฉัน
อ๋อ
สิ่งที่ทำมาด้วยกันคุณก็จะไม่ได้อะไรเลย
เลิศ
ค่ะ
แม่ชอบลูก
เออ
แต่ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะต้องมาหลอกเราแน่เลย
ที่บ้านเราคิดไหม ว่าเขาจะมาหลอก
คุณแม่ค่ะเป็นคนที่แบบกลัวมากเพราะว่าเราเคยมีแฟนมาแล้ว2 ครั้งค่ะ
ค่ะ
แล้วผู้ชายก็เคยหลอกเรา2 ครั้ง
อืม
ก็เลยครั้งนี้ค่ะก็ ไม่เอาเลยไม่แบบ ไม่โอเคกับผู้ชายที่เข้าบ้านนะคะ
แล้วฝ่าฟันมาได้ยังไงตะพอรู้ว่าแม่เขาไม่ชอบแล้วไม่โอเคละ เราทำยังไงคะ
เราต้องทำให้เขาเห็นครับ
ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าแม่ของหนูส้มจะยอมรับคะ
ก็ เป็นปีเหมือนกันครับ เพราะเขาจะยอมรับ
ทุกวันนี้ยอมรับเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
จริงๆแล้วนะคะไม่เคยคิดด้วยซ้ำ ว่าเราจะมีแบบคนที่ดูแลดีได้ขนาดนี้เราปิดแบบ ปิดกั้นเรื่องของผู้ชายมาตลอดเพราะว่าเราโดนหลอกมาตลอด
ค่ะ
เพื่อนๆก็เตือนบอกว่าผู้ชายเนี่ยมันหลอกนะเราเป็นแค่สาวประเภทสองอะไรเงี้ยเราก็บอกไม่เป็นไรเรารู้เราคบผู้ชายเราต้องรู้ว่าคนนั้นหลอกหรือจริงใจแต่สำหรับเขาอะค่ะบอกเลยว่า เขาโอเคมาก ดูแลเราทุกอย่างนะคะแล้วก็แม้แต่เราไม่เคยเจอผู้ชายที่ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย เขาถอดเสื้อผ้าเราหมดเลยนะคะพี่เช็ดตัวป้อนข้าวทุกอย่างอะค่ะพี่ แบบ คือรักเขาเราก็หวังว่าถ้าเขาวันหนึ่งไม่มีเราอะและเขาไปอยากให้เขาได้มี อาชีพแล้วก็มี ครอบครัวที่ดีอะค่ะ ก็บอกเขามาโดยตลอดว่าถ้าอยากมีครอบครัวใหม่ให้บอกเราก็จะยินยอมให้เขาไปแล้วก็เป็นห่วงเขาแล้วก็รักเขามากค่ะ
คุณตาล่ะคะมีความคิดว่าเราเอ๊ะอยากจะไปมีครอบครัวที่เป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้ไหม
ก็คือผมอยู่กับเขามาครับ ผมรักเขาเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งเลยครับ
กี่ปีแล้วฮะคบกันมา
เขาน่ารักยังไงอะคะ
ปีนี้เข้าปีที่4แล้วครับ
ปีที่4แล้วนะส้มจริงๆก็ อยากให้มีความมั่นใจมากกว่านี้
ก็จริง ใช่ค่ะจริงๆแล้วก็เราก็มีข่าวดีอะค่ะ ถ้าไม่ติดโควิดนะคะวันที่12มีนา เป็นวันแต่งงานของเราค่ะ
อ๋อยินดีด้วยนะคะ
อยากจะบอกหนูส้มนะว่าผมเชื่อนะครับว่าความรักเนี่ย มันเกิดขึ้นได้แต่ว่าคุณมีคนรักคู่รักที่ดีเนี่ย มันดีมากกว่ายิ่งถูกรางวัลที่หนึ่งอีกนะ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันน่ารักมาก
ประทับใจฮะ
นะพี่นะ
ใช่คืออย่าไปน้อยใจในโชคชะตาเรื่องที่แบบ ฉันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนผู้หญิงทั่วไปนี่คือผู้หญิงทั่วไปค่ะส้มฉันยังไม่มีอย่างเธอเลยถูกไหมคะ
ต้นหอม
คะ
ไม่เรียกว่าผู้หญิงทั่วไปแล้วครับ
ฮะ
ทำไมคะ
เรียกว่าผู้หญิงไปทั่วครับงั้น
ท้ายนี้หนูส้มมีอะไรอยากจะพูดกับตาบ้างคะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมา3ปีจะ4ปีนะคะ ตัวเองก็ดีเขามาตลอดเขาก็อยากให้ตัวเองดีแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้เพราะทุกวันนี้มันดีอยู่แล้วแล้วก็คนอื่นเขาจะพูดยังไงหรือเขาจะ คิดว่าเขาดูแลตัวเองแต่มีแค่เราสองคนเท่านั้นที่รู้ว่าเราสองคนเป็นยังไงหรือว่าอะไรกันแค่เราเข้าใจสองคนเหมือนทุกวันนี้ก็พอค่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะที่ให้เกียรติกับรายการของเราแล้วเราก็จะเป็นกำลังใจให้กับความรักที่แข็งแรงขอให้ธุรกิจที่ทำอยู่ประสบความสำเร็จนะรอให้โควิดมันผ่านพ้นไปแล้วขอให้เจอฟ้าหลังฝนเนาะ
แล้วก็ได้แต่งงานกันเร็วๆนะฮะ
นะขอบคุณค่ะ
ค่ะงั้นหนูขอฝากร้านด้วยนะคะ
ฝากร้านเลยที่ไหนยังไงจ๊ะ
ฝากเลยฮะ
ค่ะติดต่อได้ที่เฟซหนูส้มตรีชยานะคะ 0659020023 ค่ะอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะอยากสวยระเบิดต้องบีเบิร์ดเมคอัพเวดดิ้งค่ะ
โอ้โห ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมชอบคอนเซปต์ร้าน